ไคโด นาโอยะพ่อหนุ่มเซียนกีตาร์แต่ชะตากลับพลิกผันวันนี้พี่จะมาอารมณ์ไหนดีครับ
กลายร่าง
ไคโดหนุ่มมาเซอร์ที่โผล่มาด้วยสภาพยับเยินจนได้รับการช่วยเหลือมาในที่พักแห่งหนึ่งจึงได้ทราบว่าเขาโดนโจมตีมาจากพวกออฟเฟนอกแล้วตอนนี้ก็พอจะรับรู้ได้ว่าเขากลายเป็นสิ่งมีชีวิตอีกอย่างไปแล้วแต่เหมือนพี่แกจะดีใจเฉยเพราะเมื่อมีพลังแบบนี้ก็เอาไปจัดการไอ้พวกคนที่ชอบดูถูกได้แล้วสินะวู้ที่เขาคิดแบบนั้นก็มาจากในอดีตเขาใฝ่ฝันอยากเป็นนักดนตรีมาตั้งแต่วัยเด็กกลับจะต้องพบเจอกับเหตุการณ์อุบัติเหตุที่ทำให้เขาต้องสูญเสียความสามารถของมือที่ไม่เหมือนเดิมแต่มันน่าเจ็บใจกว่านั้นตรงที่คนที่ทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ดันมาจากอาจารย์ในมหาลัยของตัวเองโดยความที่ไคโดเป็นคนพรสวรรค์ในการเล่นกีตาร์โดดเด่นเกินกว่าเพื่อนร่วมชั้นจนส่งผลกระทบไปที่ตัวอาจารย์เองที่กลัวว่าลูกศิษย์จะโดดเด่นไปกว่าตัวเองดังนั้นเลยทำการตัดสายเบรกมอเตอร์ไซค์จนทำให้เขาจะต้องเผชิญชะตากรรมแบบนั้นถึงขั้นจะต้องลาออกจากการเรียนไปเลยคนใกล้ตัวแท้ๆความฝันนี้ยังคงติดอยู่ในหัวของไคโดตลอดเวลาเขาจึงได้คอยวนเวียนเข้ามาที่มหาลัยทำตัวบ้าบอไปวันๆจนผู้คนต่างดูถูก
ไม่ใช่จานมาแกโดนแน่
ฝากไว้ก่อน ทำหน้าเหมือนปูแบล็คเฮดเดี๋ยวพัดโดนแบ็คแฮนด์
กระทั่งได้มีเด็กหนุ่มผมทองที่มีเขาเป็นไอดอลในการเล่นกีตาร์และดูจะมีพรสวรรค์อย่างมากเมื่อมีโอกาสไปนั่งติวนั่งสอนจึงได้พบว่าไอ้หนุ่มนี่เหมือนเราตอนนั้นเลยนี่ว่าถึงตอนนี้ตัวเองจะเล่นแบบเดิมไม่ได้แต่ก็มีคนสานต่อให้แล้วอย่างหมดห่วงเพราะงั้นผมตัดใจเรื่องกีตาร์ได้แล้วสินะซัดทิ้งไปเลยพวกร่างออฟเฟนอของไคโดนั้นจะมีรูปแบบมาจากงูโดยที่นอกเหนือจากเรื่องพละกำลังพี่แกยังมีลักษณะพิเศษเกี่ยวกับสัตว์ที่ได้มาอย่างการรับรู้กลิ่นระดับสูงรวมไปถึงการสัมผัสถึงภายในร่างกายทั้งของกินการทำงานของอวัยวะหรือสิ่งแปลกปลอมน่าสงสัยรู้เยอะขนาดที่ว่าโดนดักทำร้ายจากคนที่พี่แกเคยไปทักถามว่าไปทำอะไรไม่ดีมาหรือเปล่าถึงช่วงแรกจะคิดว่าตัวเองเหมือนหมาก็เถอะนะเบ้า การเป็นออฟเฟนอของไคโดนี่ถึงจะเข้าไปอาศัยอยู่ในกลุ่มที่คิบะยูจิเป็นผู้นำแต่แนวทางพี่แกดูจะสเปะสปะสับสนไปหมดด้วยความเป็นคนรักอิสระในชีวิตช่วงแรกถึงขั้นรับข้อเสนอของพวกบริษัทสมาร์ทเรย์ในการแปลงร่างเป็นไฟเพื่อไล่จัดการพวกออฟเฟนอกที่ไม่ยอมกำจัดมนุษย์ดังนั้นเป้าหมายนั่นก็คือตัวของคิบะยูจิเช่นกันแต่เมื่อถึงเวลาต้องเผด็จศึกเข้าจริงกลับไม่กล้าทำซะงั้นไปคิดมาใหม่นะพวกถึงทำตัวปากเสียเอาแต่ใจแบบนี้แต่ด้วยความ artist อิสระไม่เหมือนใครก็ทำให้แม่สาวยูกะที่อยู่ในกลุ่มแก๊งด้วยนั้นมีความชื่นชอบในตัวเขาแบบขั้นสุดขนาดที่ว่าชื่นชมแบบไม่หยุดปากไม่มีใครจะเท่เกินไปกว่าคุณไคโดแล้วค่ะไอ้
ชมฉันไปอีกสิชมมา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 
นอกจากนี้คุณไคโดก็สุดแข็งแกร่งเก่งกาจเนื้อหอมเป็นอัจฉริยะ
เออ อืม อืม อืม
แล้วก็น่ารักมากด้วยนะคะคุณไคโด
อ๋อ โอ้
แต่อาจจะน่าเศร้าสำหรับสาวๆไปหน่อยเพราะพ่อหนุ่มไปบังเอิญเจอเหตุการณ์ที่คนส่งผ้ามาริได้มาเจอเขาลงไปนอนอยู่หน้าห้องจนจะต้องลากขึ้นเตียงมาดูแลเปลี่ยนเสื้อทำให้แค่นั้นเขาจะรู้สึกถึงความรักที่เธอมอบให้อย่างสุดซึ้งหลังจากนั้นพี่แกก็เอาแต่ตามตื้อมาริอย่างไม่หยุดหย่อนถึงรู้ว่าทำไปก็ไม่ได้อะไรอะนะโธ่
พลังแห่งรักนี่เอง พลังแห่งความรัก
ด้วยความคิดโลเลไปมาอย่าทำให้ชีวิตตัวเองดีขึ้นในช่วงหนึ่งที่ดันบังเอิญไปเจอคนที่จะกลายเป็นอัลเฟนอกกำลังจะคอตอตอพี่แกเลยว่ายน้ำเข้าไปช่วยจนได้ยินเรื่องการเข้ากลุ่ม Lucky Clover ในบริษัทสมาร์ทเรนที่ถ้าเข้าไปแล้วเมื่อไหร่ชีวิตจะได้รับทุกสิ่งทุกอย่างตามต้องการเพราะงั้นเงื่อนไขที่ถูกเสนอให้ทำการชิงเข็มขัดมาจึงได้รับไว้และเริ่มดำเนินแผนไปอย่างชาญฉลาดที่ปลอมตัวเป็นตำรวจตั้งด่านเนี่ยนะ
ไม่ได้เป็นห่วงแล้วครับเราขอนำไปตรวจสอบที่หน่วยถ้ามีปัญหาอะไรจะคืนให้โดยเร็วครับ
ชีวิตที่มันสับสนขนาดนี้ที่จู่ๆพี่แกก็เปลี่ยนอีกโดยการย้อมผมสีทองกับแต่งตัวแบบแปลกตาไปยิ่งนักยังดีที่มีเพื่อนร่วมอุดมการณ์อย่างเคทาโร่ที่เอาด้วยไปนั่งบ่นพึมพำกันสองคนพ่นคำคมกันไม่หยุดหย่อน
จากนี้ไปพวกเราจะกลายเป็นดวงตะวันแผดกล้าส่องแสงเจิดจ้าอยู่กลางท้องนภาเช่นนั้น
ฉันไม่เอาด้วยหรอก
ถึงขนาดเพื่อนในกลุ่มยังบอกว่าเธอนะอย่าไปให้ท้ายมันมากสิแถมไม่ได้เป็นล่ามส่งสารให้คู่เพื่อนรักอย่างคิบายูจิและอินุอิทาคุมิอีกด้วยแต่ก็นะพี่ส่งสารเอาท่าไหนวะนั่น
เอามีข้อความจากอินุอิทาคุมิฝากมาถึงนายด้วยนะ
หืมข้อความเหรอ
เออว่าไงนะ ไอ้โง่ไอ้โง่ไอ้โง่ ไอ้โง่
ไอ้โง่เหรอ
ไอ้โง่ ไอ้โง่
จนกระทั่งได้เกิดเหตุการณ์ครั้งใหญ่ที่มีตึกไฟไหม้ไคโดที่ทำท่าจะไม่สนใจแต่สุดท้ายก็ได้กลับเข้าไปช่วยทั้งเคทาโร่และเด็กอีกคนหนึ่งที่ติดมาด้วยถึงขนาดได้ลงหนังสือพิมพ์เขียนไว้ว่าฮีโร่ผู้ช่วยเหลือเด็กจากไฟไหม้กันเลยทีเดียวเชียวปากที่บอกว่าไม่ชอบเด็กแต่เหมือนจะอยากได้ยินคำขอบคุณเหมือนกันนะแต่เหมือนจะผิดคาดไปหน่อยตรงที่ไอเด็กนั่นดันด่าไคโดซะงั้นที่ไม่ช่วยพ่อแม่ตัวเองออกมาด้วยโถไอเด็กเข้าสู่ช่วงท้ายถึงระหว่างทางจะมีความไม่เห็นด้วยกับคิบะยูจิอยู่หลายเรื่องแต่ในใจของไคโดแล้วนั้นกลับมีความนับถือคิบะมาตลอดเมื่อได้รับการเสนอให้ใส่เข็มขัดเส้นใหม่ที่ทางสมาร์ทเรนได้สร้างขึ้นเขาได้รับข้อเสนออย่างเต็มใจโดยไม่รู้ว่าคิบะยูจิคนเดิมได้เปลี่ยนไปแล้วกว่าจะรู้ตัวอีกทีในกลุ่มก็โจมตีคนที่เป็นเพื่อนกันมาอย่างมาริไปแบบไม่ยั้งมือรู้แบบนั้นพี่แกเลยออกจากกลุ่มแบบทันทีพร้อมกับความผิดหวังกับคนที่ไว้ใจอย่างคิบะไปจริงๆทำไปทำไมนะเพื่อนช่วงใกล้จบที่ต้องเผชิญหน้ากับราชันอัลเฟนอกพี่แกก็ได้ร่วมมือเข้าไปช่วยอินุอิที่โดนจับเอาไว้ด้วยแถมยังได้รับรู้ความจริงว่าไอเด็กที่ช่วยมานั่นเป็นร่างสถิตของราชันอัลเฟนอกมาตลอดตั้งแต่ที่ช่วยมาสุดท้ายก็ได้เข้าช่วยเพื่อนๆจนปิดจบไปได้เรียบร้อยเส้นทางชีวิตพี่ที่สเปะสปะสุดๆไปเลยเมื่อเสร็จสิ้นทุกอย่างไคโดก็ยังคงอยู่รอดวนเวียนอยู่ในบ้านเด็กกำพร้าเพื่อดูแลเด็กๆกันต่อไปพร้อมตั้งคำถามเอาไว้ให้คิดกันเล่นๆว่า
แล้วพลังของออฟเฟน็อกซ์ มันคืออะไรกันแน่นะ